เอาละครับผมมาในเกมของ Zone4 Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการพูดถึงนะครับ Zone4 Extreme เปิดตัว Champion Tier นะครับ อัปเกรดสู่ระดับแชมป์ที่แท้จริงนะครับ โดยตัว Zone4 Extreme นะครับจะมีการแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์เนาะก็จะมีตั้งแต่การแข่งขัน Zone4 First Blood นะครับ แล้วก็มี Zone4 Thailand Championship แล้วก็มี Zone4 The King of Infernal The Foreign Wing นะครับ แล้วก็เป็น Zone4 Pro League 2024 ซีซั่น1ครับ ก็เป็น PVP ประจำสัปดาห์นะครับ โดยของเดิมนะครับก็จะเป็น status ที่ค่อนข้าง ที่ยังน้อยและเป็น patch เก่าๆนะครับ อย่างทางด้านของ ตัวซีซั่นZone4 Blood First Blood เนี่ยฮะก็จะเป็นทางด้านของ ให้เป็นการแข่งขันแรกเลยมั้งที่มีในเกม Zone4 นะครับ โดย status ของ ตัวแชมเปี้ยนเนี่ยมันก็ยังถือว่าถ้าเทียบกับของใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันยังน้อยกว่า patch ปัจจุบันใช่ไหมก็เลยได้มีการอัปเดตขึ้นมานะครับ โดย จะมีอย่างอันเดิมเนี่ยตัว Demon Wing นะครับ ก็จะมี special อยู่ที่ 125 ใช่ไหมแล้วก็ฮิตอยู่ที่ 125 cri อยู่ที่ 15 SP อยู่ที่ 1,500 แล้วก็ SP อยู่ที่ 1,000 นะครับ ซึ่งเดิมที ถามว่าของแต่ก่อนตัวเนี้ยมันแรงไหมมันแรงนะ แต่เมื่อโดย patch ปัจจุบันนะครับ ของอันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะต้องเรียกว่า ตามของตาม patch item ใหม่ item สุ่มใหม่ต่างๆนะครับเขาก็เลยมีการอัปเดตขึ้นมานะครับโดย status ตัวนี้จะมีการเพิ่ม ตัว Special Def แล้วก็ Critical Damage เพิ่มอีก 20 นะครับ ตัวนี้ เนี่ยตัวที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้เนี่ยคือ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับในเซต หลังปรับแล้วนะครับ คนที่ถือไว้ นะก็ ลองดูนะครับ ตอนนี้เพิ่มแล้วนะครับ จริงเพิ่มตัวนี้ด้วยนี่ ตัวทางด้านฮิตเนี่ยเพิ่มด้วยนะครับ เพราะแต่ก่อนมันไม่มีฮิตใช่ไหมบางชิ้นไม่มีฮิตเนี่ยได้เพิ่มฮิตเข้ามาแล้วนะฮิต300แล้วนะ300นะครับสเปรย์เพิ่มขึ้น จะมีการเพิ่ม HP เพิ่มขึ้นคือปรับหมดแหละนะครับ เอาง่ายๆว่าปรับเพิ่มขึ้น ให้ดูตัว status ด้านหลังนะครับ หลังปรับเนี่ยถือว่าเยอะขึ้นพอสมควรเลย นะครับ ก็น่าจะเทียบเท่ากับ patch ใหม่นะครับ โดยการปรับนะครับก็จะมีตั้งแต่ชุดปี 2023 และ 24 นะครับ จะมีการปรับ ให้เพิ่มขึ้นในปีถัดไปนะครับ แล้วก็จะมี 2025 เนี่ยจะมีชุด ที่มาใหม่จะปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ตาม patch ของปี 2025 เนาะ ก็คือ status ตอนนี้ก็สามารถดูได้เลยใน Champion Tier นะครับเนี่ยอย่างที่เราขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะมีทางด้านของ Zone4 Thailand Championship นะครับ ก็จะมีทางด้านของ status การปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นเซตทั้งหมด อ่ะ ตอนนี้จะเป็น อันนี้เป็นล่าสุดนะครับ ทางด้านของ Pro League Season เนาะที่ได้ชุด Burning Cross นะครับ ก็เป็นที่ถกเถียงกันว่าชุด Burning Cross ชุดแชมป์อ่ะที่มันสามารถ E ได้เนี่ย status ควรประมาณไหนครับ อันนี้ก็ ผมว่าทางทีมงานเขาปรับให้แล้วนะ ชุดแชมป์ก็สมศักดิ์ศรีแชมป์อยู่ครับผมคิดว่า สมศักดิ์ศรีแชมป์นะครับ Burning Cross นะครับ มีแค่4 3หรือ4ตัวผม3ถึง4เซตไหมผมไม่แน่ใจว่ามีกี่เซต ไม่เกิน3เซตเนี่ยนะครับน่าจะประมาณ3เซต ในเซิร์ฟเวอร์นะ มีแค่นั้นนะครับ เป็นเซตที่หายากพอสมควรนะครับเฉพาะคนที่เป็นแชมป์เท่านั้นถึงจะได้นะครับ ตัวนี้ นี่เป็นเซตแชมป์ปีล่าสุดเลยนะครับ Pro League ล่าสุดนะ ประเทศนะครับนี่เป็น แชมป์ PVP ประจำสัปดาห์ใช่ไหม ก็จะมีประมาณเท่านี้แล้วกันครับ ก็สรุปง่ายๆว่าชุดแชมป์นะครับ ที่ใครถือครองไว้ตั้งแต่กิจกรรม Zone4 First Blood หรือจะเป็น Thailand จะเป็นชิปนะครับ Zone4 The King of Fernal The Foreign Wing นะครับจะเป็นธนา season นะ Pro Season แล้วก็เป็น PVP ประจำสัปดาห์คือมีการปรับอัปเดตหมดเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะว่า ถือไว้จะสู้กับไอเทม patch ใหม่ได้ไหม คำตอบคือได้ครับ เพราะว่าทางทีมงานปรับให้เรียบร้อยแล้วนะ status ผมว่า ผมกับการเป็นศักดิ์ศรีของเแชมป์อยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อัปเดตในครั้งนี้นะ โอเค เจอกันคลิปหน้าเป็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นใจผมด้วยนะครับ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม